สวัสดีครับ วันนี้พบผมอีกแล้วครับเซลโฟโอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับ และวันนี้ครับเรามีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นครับ เป็น Honda HR-V ปี สองพันสิบห้า รถเป็นยังไง สวยแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูที่กระจังหน้ากันครับ กระจังหน้าตัวนี้ครับ เป็นกระจังหน้าแบบรมดำนะครับผมมาพร้อมกับเส้นสายแบบโครเมียมครับ ไฟหน้าครับ จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับผมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ แต่ตัวนี้ครับเป็นรุ่นย่อยตัว S นะ ตัว S จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ไม่เป็นไรครับ ทางเราพร้อมติดตั้งให้คุณลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจ เรามาดูที่ยางครับ ตัวนี้ครับเป็นล้อแม็กนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วยางใหม่ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ที่กระจกมองข้างตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้าง เพื่อความเด่นชัดในการเปิดไฟเลี้ยวเพื่อความปลอดภัยการขับขี่ มือจับครับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับกุญแจแบบ keyless นะครับผมเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานตัวรถครับรถคันนี้ครับจะพิเศษขึ้นมานิดนึงครับผมมือเปิดประตูจะอยู่ที่ด้านบนนะครับเพื่อความสปอร์ตและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับรถคันนี้ครับผมมาพร้อมกับเสาอากาศนะครับผมมาแบบครีบฉลามเพื่อความสวยงามโฉบเฉี่ยวดูดี ไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะครับผมกระจกเป็นกระจกแบบไล่ฝ้าพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังคันนี้รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะไฟด้านหลังครับด้านหลังตัวนี้ครับเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับผมมาพร้อมกับเรดาร์ด้านหลัง สี่ จุดครับรถรุ่นนี้ครับเป็นรถห้าประตูนะครับผมช่องเก็บของด้านหลังกว้างขวางอยู่แล้วสายแคมปิ้งครับไม่ควรพลาดนะครับด้านในครับช่องเก็บของกว้างขวางอีกอย่างครับที่สำคัญเบาะหลังเนี่ยสามารถพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับเพื่อความกว้างขวางสะดวกสบายในการทุกของนะครับพับแบบเรียบไปเลยไฟครับมีไฟมาให้ด้วยด้านหลังนะครับผมเพื่อความสะดวกสบายในเวลาใช้งานนะครับข้างใต้ครับจะมีช่องเก็บของยางอะไหล่พวกนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับผู้ขับขี่ครับตัวนี้ครับที่ประตูด้านข้างครับจะมีปุ่มควบคุมกระจกทั้งสี่บานครับพร้อมกับปุ่มปรับกระจกทั้งซ้ายและขวาครับที่สำคัญครับตัวนี้ตกแต่งมาด้วยหนังทั้งสี่บานครับผมเข้ามาด้านในนิดนึงครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับและตัวบอกระยะนะครับในการถอยหลังอีกอย่างครับตัวนี้ครับมีปุ่ม Eco ขับด้วยการประหยัดน้ำมันมาให้เรียบร้อยครับมาดูที่หน้าปัดนะครับผมแผงหน้าปัดตัวนี้ครับจะเป็นแบบอนาล็อกและดิจิตอลภายในตัวนะครับผมรถคันนี้ครับอย่างที่บอก Honda HR-V ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลใช้งานมาน้อยมากครับพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากตัวพวงมาลัยเลยและที่สำคัญรถรถคันนี้มาพร้อมกับระบบบลูทูธรับสายวางสายตรงพวงมาลัยได้เลยครับ ระบบถุงลมครับรถคันนี้ครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ครับมาด้านข้างนิดนึงตรงนี้ครับรถคันนี้ครับเป็นระบบ Push Start นะครับให้ความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับผม เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียงที่รองรับ ซี ดี นะครับ Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และมีช่อง Power Outlet มาให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลให้ความสะดวกสบายในการใช้งานเกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับในห้องผู้โดยสารนะครับผมผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะครับรถคันนี้ครับเพื่อให้ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้านในครับตกแต่งมาด้วยโทนสีดำเบาะครับเป็นเบาะหนังรองรับกับสรีระของเราได้เป็นอย่างดีและด้านหลังครับ พื้นที่โดยสารกว้างมากสามารถนั่งได้แบบสบายๆเก็บของได้เยอะ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้ครับ Honda HR-V ปี สองพันสิบห้า นะครับผมราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมออกรถกับเราฟรีอะไรบ้างนะครับผมฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมฟรี ช่วยผ่อน ห้า เดือนเต็มอีกอย่างครับกล้องบันทึกหน้าหลังและที่สำคัญครับสปาคาล้างรถฟรีและพ่นฆ่าเชื้อด้วยหนึ่งปีเต็มนะครับรับประกันครับรถคันนี้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผมรับประกันหลังจากออกรถไปแล้วสามเดือนทุกชิ้นส่วน อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมและที่สำคัญครับคนที่สนใจรถคันนี้สามารถโทรมาได้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ครับกับเซลโฟโอเคคาร์เซ็นเตอร์เรามีรถดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณครับ